หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
คุณครับคุณบอกเอาบุญให้ผมทีว่าตัวผมนี้ผมควรจะทำอย่างไร มีเมียหลายคนผมมันจน หัวใจ ผมกลุ่มแทบทนไม่ไหวสุดจะแก้ไขแล้วคุณ ทุกคืนทุกวันคุณเธอด่ากันแทบไม่เว้น ทุกเช้าและเย็นเห็นเธอทุบตีกันให้วุ่น คืนมัวพะวงเดี๋ยวโดนลูกหลงเข้าสิคุณ กบาลผมแทบจะหมุนเพราะพวกแม่คุณวุ่นเหลือขนา เขาว่าเมียสองต้องห้าม ถ้ามีเมียสามมันถึงต้องตามตำรา แต่ว่าตัวผมมันไม่สมกับคำเขาว่าเมียผมมันเกินกว่าผมจึงเห็นท่าจะสู้ไม่ไหว มีเมียหลายคนผมยิ่งจนเข้าทุกวันใช้เงินคืนละพันทุกคืนทุกวันผมต้องคอยจ่าย หมดเงินไม่กลัวแต่กลัวหมดแรงนี่สิหนักใจ อีกหน่อยผมคงเฉาตายตายเพราะใช้เมียเปลือง เขาว่าเมียสองต้องห้าม ถ้ามีเมียสามมันถึงต้องตามตำรา แต่คนอย่างผมมันไม่สมกับคำเขาว่า เมียผมมันเกินกว่าห้าผมจึงเห็นท่าจะสู้ไม่ไหว มีเมียหลายคนผมยิ่งจนเข้าทุกวันใช้เงินคืนละพันทุกคืนทุกวันผมต้องคอยจ่าย หมดเงินไม่กลัวแต่กลัวหมดแรงนี่สิหนักใจ อีกหน่อยผมคงเฉาตายตายเพราะใช้เมียเปลือง
doonangdang.com doonangdang.com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234